มาทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับอยากจะมาแนะนำศูนย์บริการเกี่ยวกับรถที่ต้องใช้คำว่าเกี่ยวกับรถเพราะที่นี่ทำครบทุกอย่างจริงๆครับทุกอย่างจริงๆขอย้ำอีกครั้งนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านต้องลักออโต้คาร์แคร์นะครับจังหวัดร้อยเอ็ดครับตอนนี้ที่ผมอยู่เนี่ยคืออำเภอสุวรรณภูมินะครับร้านอยู่ติดถนนใหญ่ใหญ่มากเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเขาไปดูกันว่าที่ผมบอกว่าทำทุกอย่างเกี่ยวกับรถเนี่ยทำอะไรบ้างตามมาเลยครับรวมไปถึงเดี๋ยวจะพาไปรู้จักกับผู้ดูแลร้านหรือเจ้าของร้านกันด้วยครับไปครับครับสำหรับที่นี่ครับที่บอกว่าให้บริการทุกอย่างทุกอย่างจริงๆครับเรื่องของในส่วนของประกันนะครับซ่อมตัวถังซ่อมสีเขาก็สามารถให้บริการลูกค้าได้ด้วยเช่นเดียวกันครับด้านหลังนี้ครับรถรอคิวซ่อมกันเยอะมากๆเลยครับมาดูส่วนต่างๆของร้านกันบ้างครับมุมนี้เป็นมุมของคนรักความสะอาดนะครับแน่นอนครับที่นี่เขามีคาร์แคร์ด้วยมีบริการล้างรถให้กับลูกค้าด้วยนอกจากซ่อมรถแล้วซ่อมเสร็จแล้วก็สามารถมาล้างได้หรือใครที่ตั้งใจอยากจะมาล้างรถที่นี่เขามีบริการล้างรถอัดฉีดนี่เลยอย่างดีเลยด้วยให้ลูกค้าครับ มาดูในส่วนของบริการเรื่องแม็กยางแล้วก็ช่วงล่างกันบ้างครับที่นี่เขามีให้บริการสำหรับลูกค้านะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องตั้งศูนย์แบบนี้ครับลูกค้าไม่ต้องไปที่ไหนครับครบจบที่นี่รวมไปถึงห้อยให้บริการนะครับก็มีรอหลายตัวนะครับลูกค้ามาใช้บริการที่นี่ไม่ต้องรอนานเลยครับและที่นี่ครับก็ยังเป็นศูนย์ตรวจสภาพรถนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่ต้องการจะตรวจสภาพนะครับต้องการที่จะไปต่อประกันไปต่อพรบนะครับที่นี่เขาก็มีบริการให้กับลูกค้าครบวงจรเลยครับ มาครับทุกคนครับตอนนี้ผมกำลังจะพาทุกคนไปรู้จักกับผู้ดูแลร้านนะครับหรือเจ้าของร้านครับวันนี้อยากทราบรายละเอียดเกี่ยวกับของทางร้านครับเพราะที่ผมบอกว่าที่นี่ทำครบสำหรับเรื่องรถทุกอย่างจริงๆครับทำในส่วนไหนกันบ้างเดี๋ยวไปพบกับเขากันเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณตันรบกวนแนะนำตัวอีกหน่อยครับ
ค่ะ ค่ะ ชื่อขนมตาลนะคะ
อย่างนี้ครับคุณตันครับพอดีผมอะมา มาในจังหวัด
อืม
เขาเรียกว่าอะไรร้อยเอ็ดหรือมาทางภาคอีสานเลยยัง
จังหวัดร้อยเอ็ดสุวรรณภูมิ
ยังไม่เห็นร้านไหนที่ทำครบวงจรขนาดนี้เลยครับคุณตันเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าที่ร้านเนี่ยทำอะไรให้ลูกค้าบ้างครับ
ร้านของเราก็เปิดมา สามสิบ กว่าปีแล้วนะคะ ส่วนมากทำก็คือตั้งศูนย์ถ่วงล้อ ช่วงล่าง เปลี่ยนยางแม็กนะคะ แล้วก็รับทำตรวจสภาพต่อพรบภาษี รับเคลมประกันภัยรถยนต์นะคะ แล้วก็ฟิล์มกรองแสงอะไรก็รับทำหมดค่ะ ครบวงจรที่เดียวครบจบค่ะ
ครบจบจริงๆที่เดียวครบจริงๆเพราะนี่มายังเดินไม่ทั่วร้านเลยร้านใหญ่มากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสี
ค่ะโอเค ใช่ ค่ะ
เคาะตัวถังทุกอย่างทำหมดเลยนะอันนี้ผมเห็นมีมอเตอร์ไซค์ด้วย
ครบ ค่ะ
ที่ที่ทำพรบพวกอะไรพวกนี้
มอเตอร์ไซค์ รับทำหมดค่ะรถยนต์
ทำหมดเลย
รถบรรทุกก็รับทำหมดเลย
รถบรรทุกด้วยอ่าต้องบอกว่าถือว่าครบวงจรจริงๆสำหรับที่นี่นะครับเดี๋ยวให้คุณตาลฝากร้านหน่อยครับช่องทางการติดต่อของร้านแล้วก็ที่อยู่ของร้านครับผม
ค่ะ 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 เบอร์โทรของทางร้านนะคะ ศูนย์ เก้า สาม ห้า ห้า สี่ สี่ หก หนึ่ง ห้า ค่ะ หรือว่าช่องทางเพจของทางร้านก็ต้องลักออโต้คาร์แคร์อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดมีเพจเดียวนะคะ
อ่าโอเคครับใครที่อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดหรือจังหวัดใกล้เคียงนะครับอยากจะเข้ามาใช้บริการก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ในหน้าเพจอ่าก็มีรายละเอียดให้ในนั้นรวมไปถึงที่ร้านน่าจะจัดโปรโมชั่นให้ลูกค้าอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วอ่าโอเคครับเข้ามาใช้บริการกันได้นะครับยังไงก่อนเข้ามาก็สอบถามข้อมูลกันเข้ามาก่อนแล้วกันครับอยาก
ค่ะ ค่ ก็มีอยู่เรื่อยๆ
อยากได้ล้อใส่รถรุ่นไหนยางใส่รถรุ่นไหนหรืออยากจะมาทำอะไรเกี่ยวกับรถก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลย
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวพาไปดูส่วนอื่นๆของร้านกันครับวันนี้ขอบคุณคุณตาลมากครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ